เสียงท่ายอยู่ในนี่เด้อพี่น้องครับนี่
เคยเห็นปู่อยู่แต่เป็น
มีไหเสียงโชคเดี๋ยวให้เรามานี่จุดธูปก่อนเนาะ
ก็บ่แม่นเป็นเด็กน้อยดอกง่ายแล้วล่ะ
จุดธูปบูชาขอพรจากปู่ก่อนนะครับห้องเข้าไป
เดี๋ยว
แต่หน้าบ่ทันฝันเนาะ
ให้เรามานี่ล่วงไห
ก็สิมาขอปูก่อน
นะครับผม
ฝันแล้วฝันแล้วเมื่อคืนนี้ได้แล้ว
บ่ บ่
อ่า
อ่าเดี๋ยวรออันนี้ขอปูตั้งหาก
เดี๋ยว
เอาต้องเว้าฝันก่อนเว้าฝันก่อนค่อยไปจก
ใส่ตู้ก่อนใส่ตู้ก่อน ฮะ
ต้องเว้าเรื่องฝันก่อน
บ่บ่เลี้ยงฝันบ่
อืมได้ตัวเลขได้ฝันนี้เขาก็ไปจับอีก
อืม
มันสิตรงกันบ่ปูปูย้ำให้บ่
แม่น
อ่ะตั้งกล้องให้ดู
บอกเราพรเสียง
ฮะ อ่ะก็สร้างแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เอากดให้ได้เด้อนะ stop ไว้อยู่หั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบจ้ะ
ถอยออกไปอีกเนี่ย
เอา
อืม ก็ขอพรเจ้ามาจุดธูปในเด้อบ้าน
จังไดเฮากับมาขอพรเนาะ
แล้วเราเราไปหน้า
ใส่หมวกหรือถอดหมวก
ถอดแล้วเนาะเอามาวัดบ่ถอดหมวกก็
อยู่ในบ้านเนาะ
บ่เป็นท่าแล้วเว้ย
คอยงามต่อไป
งามโอ้ยแต่บ่งามบ่มางามหรอมันก็แม่น
โอ้ย งามสิงามเอ้า
อีหยังล่ะแม่งอีหยังล่ะน่ะ
ตัวตัวมันยั่งมันตายบ่ล่ะ
ต่อ ตายแล้วตายแล้วอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
หือ
เอาเลย
เฮาโศกแล้วนี่
โอ้ยนั่นล่ะเราเห็นต่อ
ต่อเงินต่อทองอ่ะอยู่ดีๆเอาแล้วไป
ใส่หน้า
นี่
พ่อนี่ก็เปิดไปได้นะ
เอาอันเดียวอันเดียวเนี่ยอันเดียวเลย
อันนี้เอาน้ำปะอันนี้เอาน้ำรถ
เอา อืมเอาช็อตอันนี้
จ้ะ
อืม พอได้ได้สด
บ่บ่สด
มาสดดอก ที่สดบ่ที่ได้ถ่ายให้ห้าเตะ
บ่สดบ่สด
เอา
ได้ยินว่าฝันแล้วติน่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
นะพี่น้อง
ซี นะคะทุกทุกท่านเนาะค่ะ อ่าถ้า
พิมพ์รอไว้กะรับมันนี่มากแล้วเด้อเพิ่น
อืม
อืม
ฝันแล้ว
เอฟ ซี เพิ่นกระถาความฝันเนาะความฝันนั่น
มื้อนี้อยู่ไสมื้อนี้
เมื่อนี้
อยู่วัดปู่ไผ่
วัดนาคำมูลวัดป่านาคำมูล
วัดป่า
อืม
เมื่อนี้มาขอพรจากปู่ไพ
เพราะว่าสารีระร่างเพิ่นอยู่นี่
แม่นจ้ะ
อืม บ่เน่าบ่เปื่อย
อ่าสลยีละล่าง
สรีระ
อืม
สังขารเพิ่น
ครับ
บ่อเนาบ่อเปื่อย ก็เป็นแปลกเป็นปาฏิหาริย์เนาะปู่เพิ่นบารมีเพิ่นหลายวันนี้มื้อนี้ก็เลยมาขอพรนะคะจากปู่ไพนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่ไพนี่เพิ่นก็เป็นสายเมตตาสายโชคลาภอยู่แล้วเนาะก็เลยขออนุญาตสาธุเด้อปู่ขออนุญาต
ครับ
เล่าความฝันสู่ เอฟ ซี ฟัง ฝันเมื่อคืนนี่คอนสิแจ้งละเอ้าคอนสิแจ้ง
ฝัน
บัดนี้ก็ เป็นคล้ายๆคือ มีเฮียนหลังหนึ่งเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดบุญเป็นเฮ็ดบุญเพิ่นเลยไปหับพระมา เพิ่นไปหับพระมาอัน
จ้ะ
บัดนี้พ่อพระลงรถไป ในบ้านหลังนั้นแล้ว วันนี้ก็เลย เอ้าว่าซั่นนี่สายตาเจ้าของเอ๊ะไปเห็นป้ายทะเบียนรถเพิ่น ป้ายทะเบียนรถเพิ่น ตัวใดล่ะ เออก็คือลืมข่อยจดไว้ใส่ข่อยได้สอนสู่เจ้าฟังดีๆเนาะ
เว้ยสอนอยู่แต่ว่าลืมแล้ว
แน่
อืม
พูด
จำจำไม่ได้
หนึ่ง เอ่อสี่
ไม่ได้จดไว้บ่
ศูนย์จดอยู่เฮียน
แน่จดฝันอีกเหรอเขียนฝันไว้อีกบ่
เขียนเขียนแต่เลขเขียนแต่เลขไว้เพราะว่า
อ๋อ
สี่ศูนย์หนึ่ง หกสาม
แม่
เลขสามตัวเลขห้าตัว
แม่นแล้วบาดนี้
ก็สิว่าเนาะ
หนึ่งศูนย์สี่หกสามบ่แม่นบ่เด่น
เออ
อืม
นั่นเห็นบ่คันข่อยบ่เว้าเพราะว่าได้สอนสู่เราฟัง
สี่หกสามแล้วพี่น้อง
อืม
ตัวทั้งท้าย สามตัวท้าย
หนึ่งศูนย์สี่หกสาม นั่นละ ขออภัยเด้อพี่น้องมันจำบ่ได้นี่ล่ะเป็นหยังคือได้เขียนฝันบานนี้อันเขียนเพิ่นเขียนไว้หัวบอนกระดาษหัวบอนไว้บ้าน
เพิ่นบ่ได้เอามานำ
พันบ่ได้เอามาน้ำมื้อนี้ก็บ่คิดว่าสิได้เล่าฝันสู่ เอฟ ซี ฟังอยู่หม่องนี้เนาะ บัดนี้ทีมงานเพิ่นก็เลยว่าน่าฝันเราไปว่าซั่น
เอฟ ซี เพิ่นทักมาถามเพิ่นทักมาถามกันเลยได้ถาม
บ่ เออนั่นล่ะกับฝัน กับฝันแบบนั้นล่ะว่าในเฮียนนั่นเพิ่นเป็นงานเพิ่นก็เลยไปหับพระมาสวดมาทำบุญมานี่จักเป็นหยังกดอกสายตาเจ้าของอ่ะแห่งหันไปเห็นรถ
รถที่ไปรับพระ
แม่นรถไปรับพระทะเบียนรถพะนะเอ้าทะเบียนรถคือมีหาตัวว่าซั่นแต่เก่าทะเบียนรถมีจักตัวฮะ
มีสี่
มีสี่เนาะทะเบียนรถคือมีหาตัวว่าซั่นพันเลี้ยวไปเห็นพันเห็น หนึ่งศูนย์สี่หกสาม นั่นละ สาม นั่นละ
อืมหนึ่งศูนย์สี่นี่สามตัวหน้าตรงๆได้งวดที่ผ่านมาเนาะ
บ่ หนึ่งศูนย์สี่หกสามเห็นตัวนี้ละ
เห็น
มานี่ พลอยให้ห้าลูกไปเงี้ยวบาดนี่ เลยหูเมียเสะเดือดได้ได้เฝ้าโง่แง่เอาปากกามาเขียนแต่เลขไว้
ย่านลืม
อย่าลืมที่เกียงฟันเง่าไปก็นั่นมันสิต่อไปอีกโย มันเลยลืม เล่านั่นล่ะลูกตีได้ล่ะ
ก็เลยคุณเมียนำกัน
ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ ได้หูเมียแล้วเลยนอนบ่หลับเลย นั่นล่ะนี่ล่ะคือฝัน
ก็สิจับแต่สองตัวสามตัวให้เอฟ
ฝัน ฝันตองวดเนาะ
ซี เพิ่นจับเอา ว่ากัดหน้าจะมีฝันหยังเพิ่มเติมบ่เฮาก็จังค่อยมาถามฟังนำกันอีกเนาะนะ
จังว่า ถ้าฟังเบิ่ง คันคืองวดที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามันก็ อันฝันว่ามัน ได้แปลเอาให้ถูกเนาะ
จ้า
อันนี้ฝันเป็นโต
ฝันเป็นโตฝันเห็นป้ายทะเบียนรถไปหับพระมาสวด มนต์ เฮียนหลังนั้นมีงาน หกสามด้วยแล้วก็สี่หกด้วย ขึ้นหลายตัวแต่ละวัน
เอาจับมาเนาะย่านมันจังค่อยไปตัดออก
บ่จับเงินบ่
จับเหมือนในเลขรถทะเบียน
เดี๋ยวเฮาเฮาค่อยตัดเพราะว่า เอาชั่วๆเลยก่อนแล้วก็รอเบิ่งว่าน่าสิฝันหยังอีกบ่ค่อยมาตัดออกนะ
เนาะ อ่า นั่นละ อ่าขออนุญาตสถานที่
แต่ว่าหน้าก็คล้ายๆว่ามื้อนี้ก็ได้มากับสรีระของปู่ไผแล้วก็สิขอโชคนำก็บ่เนี่ยอาจสิมีมาตรงในนี่ให้เฮาได้มั่นใจได้มักได้นั่นได้
อืม อืม เออ แมนแมนแมน ก็คือสิขอโชคนำปู่เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมีปิงปอง
เอาเลข เอาเลขตัวนี้แม่นบ่เขียนหน่อยๆซะก่อน
ใส่ โอ้นั่นนั่นเอาอันนั้น เอามนตการก็โตใหญ่
จ้ะเขียน
มันเต็มหน้ากระดาษนั่นก็ได้
เอาเฮาก็จังค่อยมาตัดออกนะ
มันก็ฟันแบบนี้เนาะ สอนสุพอยเนี่ยฟังอยู่เห็นบ่ก็ข่อยสิถามเจ้าเจ้า บาดข่อยสอนมาบ่ถือเจ้ายัง จำได้ โอ้คือฮ้อนแท้
ตัวตรงขีดเส้นใต้ ตัวตรงนะหกสามกับ
ขีดหกสาม
โอ้ยหลายแน่อีเดียว
สี่หกหลายอะเนาะ
ก็เล่นหลายก็ไปแจงเหมือนเนาะเอาตั้งแต่สามตัวหน้าน่ะว่า เอาแต่หกสามหกสี่น่ะ
หกสามหกสี่
อืม
นี่นี่กับมีสี่หก
อืม
สี่หกสี่สามหกสามเอ้ากันนีลาพ่อนลายดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นั่นล่ะ อาพี่น้อง
ขีดตัวตรงตัวแดงสีแดงมีบ่
อย่าว่าหลายได้อจ้ะเพราะวันฝันได้หาตัว
อันนี้แจงที่จริงมันมีเลขหนึ่งศูนย์สี่หกสามเดี๋ยวค่อยขีด
อืม
ก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไป
จ้ะ เดี๋ยวคอยไปอัน
ไปเบิ่ง
ร่วมปิงปองเนาะร่วมไหเป็นยังไงตรงบ่
ครับจงตรง
อันนี้
ได้บ่ซ้ำเนี่ย
<coughs>
อันนี้ฝันต่องวดเราก็ต้องรอโค้ง
อืม
จ้ะ
สุดท้ายด้วย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเบิ่งสิฝันเพิ่มเติมอีกบ่
อันนี้เลขรันมานี่ฝันเด้อพี่น้องเด้อนี่
อืม
เพราะว่าดวงเพิ่นกำลังเข้าดวงเพิ่นห่วมขึ้น
กับ เอฟ ซี บอกว่าตามฝันแม่รัดต่อเพิ่นกับฝันนี่ดีก็ว่าสู่ฟัง
แม่น เพิ่นถืองูเรียกมาแล้วสามงวดติดแล้วพี่น้อง
สามงวด สามงวดงวดนี้งวดที่สี่
อืมก็ถือ
อันนี้ฝันเป็นโตนี่
แม่นแต่ถือ อืม
ฝันว่าได้เป็นโตงวดก้อนฝันตีเป็นเลขเอา
งวดก่อนฝันว่างูน้อย
หนึ่งศูนย์สี่หกสาม
เอฟ ซี ไปตัดเอาก็ได้
แจงตัวตรงออกมากับหกสามกับสี่หกเป็นบ่
สี่หก
นี่ตัดมันในหาตัวมันได้ได้สิได้เลข
อืม หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่
ลายครัว
หลายคู่
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิตัดคันว่าหนึ่งหกออกไปแล้วก็ตัดออกจังซี่ไหมหนึ่งศูนย์ว่ามันออกยากก็ตัดออกจังซี่ให้ให้
แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเฮามักเลขติดสามกะบ่หลายตัวบ่หลายคู่
เอฟซีเบิ่ง
<coughs>
ก็สิ